บ่ได้เลื่อนตำแหน่งอยู่ตำแหน่งเก่าคือเก่า
พี่น้องเด้อนี่เด้อ ปล่อยไปไซมาไซยังวะ
อยู่ตำแหน่งเก่า
ตำมาหุ้งพี่น้องตำมาหุ้งเอาไปบนพลอยเออเดี๋ยว
มาสอบตกสิ
เออสอบตก มาเป็นกำลังใจบ่
สบายเนาะ
พอยไปลองทางงานให้ฟังลองเบิ่งนะ
อุ้ยน้องหมดไปหายตีไปอีพลอย
ได้ยังไงน้องมดนักร้องเพลงเป็ดก่อนอยู่
ยายท้องเพี้ยนเราได้ติปอยู่เด้บางหัน
เออ
ไปกำลังเอาไปยังพอจะร้องเพลงยัง
กำลังตำพี่น้องสุ
บ่เลยบ่ได้จ้ำ
มีตำบักหุงงานวัดเด่นเห็นบ่เพีย
กวนข้าวทิพย์
เออเออกับเขาเทียบวัด
เออ
อยู่วัดเนาะอันนี้ตำบักหุงแม่นี่แม่
เออ
ตำบักหุ่งคักๆ
ฝีมือโดยเพีย
แซ่บบ่แซ่บ
คือสนับสนุนโดยหัวสะพานแท้
เออ เดี๋ยวเสือหัวสะพานมาใส่
แล้วพี่เราพี่น้องพี่พี่พี่เบิ้งดูพี่
ตอนนั้นตอนนั้นไปเฮ็ดงานอยู่หัวสะพาน
เออมีวันนี้บ่ตามหงสะหัวสะพานผู้นี้สิไปต่ำ
เออก็ไปตำบักเออกับตำบักหุ่งแล้วได้ไปตำบักหุ่ง
เอ อ
แต่ถ้านี่น้ำท่วม
นั่นตัว เขาได้สาวจ้างตี
เออ น้ำท่วมก็เลยก็เลยมาอยู่บ้าน
แต่ว่าทางนี้กันตำบักหุ่งเหลือให้ทางนี้แล้วตำ
อ๋อขอล่างหรือเด้บางหัน
กอกน้อยใหญ่คักคุณน้องพี่น้องเบิ่ง
อุ้ยเป็นตาแสบบ่
บักกอกบากใหญ่เนาะ
เออ
เออพักพายกับต้นงามงาม
หน่วยใหญ่ๆแสบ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 เด้บักกอกแกเป็นบักกอกผู้ใด
เออบักกอกผู้ใหญ่บ้าน
บ่ โอ้ผู้ใหญ่บ้านมันมีบักกอกแสบตัวนี้เนาะ
โอ้ยกกอยู่ทงเพิ่นเด้
นี่อยู่เถียงน่ะบ่
อืม
โอ้
แซ่บบ่พลอย โอ้
นี่อันนี้ก็คือบักเขียเขียเขียเนาะ เอิ้นลาวค่ะ
เคียเคียบ้านเฮา
เออ
เคียเคียบ้านเฮาอันนี้ก็ผงชูรส
กูเอง เออนี่อายิโนโมโตะขาดบ่ได้แม่นบ่นี่
บ่
ป้า
ใส่หลายแซ่บหลาย
ขาดไม่ได้ได้
ใส่หลายแซ่บหลาย
แผนกองออกเลยได้คนเห็น
น้ำตาล เออ
เออ
ใส่หลายแซ่บ
เค็มเค็มนี่
เออ
หลาย
พวกนั้นไหมข่อยนั่นน่ะหามันโลดหมด
อิโยโมโตะ
โอ้มันโดโคตรบ่
ใส่น้ำตาลจักหน่อย
โดกว่าไม่หยังดอกได้เสียมันออกจักหน่อยน่ะ
จักหน่อย
อ่ากันอยากโดกอะไรกันกันอยากโดกอะไรเป็นเบาหวานต้องร้อน ยังกี่ทันสมัย
เพียบอุ้ย ทำร้ายแตกพากพาก
มาเด้อพี่น้อง
เพีย เออเออเพิ่นมากินน้ำเฮาแน่พุ่นน่ะ
มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุงแซ่บแซ่บ
พูดบ้านเฮา ฝีมือฉันเองว่าแหม่
ฝีมือหัวมาจากหัวสะพานนะคะเด้อ
เออหัวสะพานบ่นี่
เฮ็ดงานอยู่ไสก่อน
หัวสะพานอยู่หัวสะพาน
หัวสะพานกับเบิ้งตาเสียเลยหัวสะพาน
นี่หัวสะพาน
วันนี้น้ำน้ำเลยท่วมบาดนี่
เออ น้ำท่วมแล้วเลยไหม
เขาเล่นเขาเล่นอะไรออกไว้
อยู่บ้าน
กะยัน บ่กะย้อน หลายเขาแล้วเชิญมันหนีบ่
เออ
เออ
ว่าน้ำท่วมไรจะมาแปรเล่นแฟนวะ
เออ
หัวสะ ว่า
เอาเปิดเสือ
น้ำมันท่วมมันเลยเน่า
นี่พี่น้องโคกนี่แบบยั่วๆนี่
หัวสะพานของรถเหยียบไปเหยียบมาเลยเป็น
เออ
น้ำมันไหล
ซีมบัดนี้ซีมแซ่บ
เอาซิมพี่น้องซิ
ซี
ม
ม
ถามก็เจ้าเนี่ยว่าหอมบ่หอมบ่เด้อ
เอากันนะเอามันกันนะ กันเอาซีมกันนะมึงแซ่บ
ก็เจ้าว่าถึงนี่หอมห่วยห่วย
อืมแซ่บแซ่บ่
จังได แซ บผู้ใดบ่แซ่บก็บ่ต้องกินวางสิบาท
แมนเดี๋ยวใส่ปลาแดกอีกจักหน่อย
เออมันบ่ค่อยนัวเนาะ
อืมบ่นัวปานใด
เฮ้
เค็มบัด
บ่
แซ่บแซ่บ
อ๋อยายต่อมก็อดบ่อยู่แล้วเว้ย
อู้พุ่นน่ะ ตักขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะไอ้เปขึ้นเป็นตาแซ่บแท้
ตักเออจังสี่โอดสีซ้ำ
ในประกอบกันใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกัน
ตับบุมทุมอยู่
ได้ปุ้ย
ได้ปะ
ไปอาบน้ำเถอะ
อันนี้ไปบ่ทันได้บ่ทันสิไปและล่ะใกล้แล้วแล้วล่ะ
เนี่ย
ตำบักหุ่ง
มาแล้ว
อืม
มาแซ่บจังใด
บ่แซ่บจังใด
สั่งมาจากหัวสะพาน
ผาผู้เด้นี่เอ้ยบ่แซ่บแน่นอนไอ้เปพุ่น
โอ๊ย นี่สนอกกับจังสี่กับสิไข่แน่นอน
หัวสะพาน หัวสะพาน
เอาอันโคตรโคกโคตรโคกใส่กันเลยบาทนี่ เอาถ่ายถ่ายรูปตำ
เขาท้ายนี่เราซุ่ม
ไทย
บักหุ่ง
ไทยกันเก็บ
นี่เป็นผู้กินมานี่
เออเออ
ตำบักฮุง ได้บันโอ้ เอากันเนาะ
พอแล้วบาทนี้ ไปก็ได้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์